ได้
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
องค์หญิงมีเหมือนฉันสองคนรับรองจะไม่เหงาเพราะเหมือนฉันก็ไม่ค่อยดีอีนี่ก็บ้า
บ้าบ้าบอๆไปค่ะ
ไม่ค่อยเหงาใช่ไหมแต่ว่ารำคาญ
คนที่มีความรักเยี่ยงข้าพเจ้า เก็บไว้มันก็อึดอัด บอกความจริงให้ดังรู้ซะเลยดีกว่ามิวสิกเดี๋ยวเตรียมตัวนะมิวสิก
ผมฉัน ผมฉันได้กลิ่นนะ
กินอะไร
กินอะไร
กลิ่นคนมา
กินอะไร
ถวายบังคมให้กับองค์หญิง
อ่ากูว่าแล้วอ่ะ
อ้าว
กลิ่นเขียวมาไกลเลย
เก้าหม่อมชั้นสิงหเดช
กินมาคนก็มาเลย
มาทำไม
มาทำไม ใช่หม่อมชั้นมาทำไม
ก็นั่นสิ
แล้วมาทำไมล่ะ
นี่มันตำหนักของหญิงแล้วเข้ามาได้ยังไง
ไม่เก้าหม่อมชั้นมันเสียก็เลยจะมาทำไมแล้วพะยะค่ะ
มา ทำไมเอาซะแล้ว
ลูกเล่นซะด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้องค์หญิงเลี้ยงหมาด้วยนะพะยะค่ะ
ไม่ใช่ แต่เมื่อวันก่อน
คนไม่ใช่หมา
อ่าฉันเป็นนางสนมนะคะ
คนเลย ขอบคุณมากครับขอบ
กราบขอบพระคุณคุณพี่คนสวยเลยนะคะ
ครับผมยังสวยไม่ส่างเลยครับคุณพี่เนาะ
คนอะไรสวยทุกวัน
เสียเวลาพะยะค่ะหม่อมชั้นเนี่ย มีความในใจมาบอกตรงไปตรงมาเลยมันอึดอัด
ความในใจอะไรกัน
องค์หญิง สมควรที่จะหาคู่ครองได้แล้วแผ่นดินนี้ไม่มีใครที่จะม็อก ที่จะหล่อเล้าใจเยี่ยงข้าพเจ้าสิงหเดชผู้นี้
สิงหเดช
หม่อมฉัน รักองค์หญิงสิงหเดชพะยะค่ะ
ปัดซบ ออกไปเลยนะสั่งสอนพูดจาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ รับรางวัลด้วย
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
หม่อมฉันบอกองค์หญิง
ออกไปเลยนะ
ด้วยความเป็นลูกผู้ชายยังตรงไปตรงมา แต่องค์หญิงทำกับก้าวหม่อมฉันอย่างนี้
อะไรแล้วจำได้แล้วเพลงเนี้ย
หม่อมฉัน ยอมไม่ได้เลยล่ะ
ตายแล้วมันหมายความว่า มีมิวสิกมาด้วยองค์หญิงระวังตัวนะ
องค์หญิงระวังตัวนะเบค่ะ
จังหวะคุณคุณ
ดังอีกหน่อยพี่ดังอีกหน่อย
ออกไปเลยนะ
อ้าว
ไปเขาเรียก
นี่ อย่าไปโทษเขา
ควิกลี่ใช่ไหม เอาหลุดเลย
โบหลุดเลยโบหลุดเลยสามพันแปดนะโบเนี่ย
เซ็กซี่ เราอันจะทายในยามราตรี
ไม่นะ ไม่ออกไป
ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอ
ออกไปนะ
ไปไป
ไปไหนอะ
ไปลงนรกเสียเธอที่
เอา
ฉันจะลงโทษเธอ
เอาให้ลงนรกมาแล้วมาไล่กันช่วยลงนรก บ้าเหรอ
ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ
หยุดนะ
เวลาของเธอหมดแล้ว
ตายแล้ว
ไม่นึกเลยจะจะมาเจอตัวโก
Rock and roll
บ้าบออย่าไปยุ่งกับ
เธอทำให้ชายชรา เธอมักใช้ชายกันนอนดาวเรือน เธอชอยังเด็กใจแต่สลายเทวะร้อนนรกสวรรค์ยังสะเทือน
มันน่าจะมาเพื่อชีวิตเนอะ
ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ
ไปแมว
แมว
ไป
แมว
ไปไหน
ไปลงนรกสิเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ไม่ไปอยากขึ้นสวรรค์
ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ
โยก ไม่
เวลาก
ลับไปเลย
เธอหมดแล้ว
เธอจะตกกันไปเร็ว
ไปไป ไปลงนรกสิเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ แอม
ออกไปนะ
ไปไป
เรียกทำไม
เรียกชื่อด้วย
ไปลงนรกกับพี่ที่รักและฉันจะลงโทษเธอ
ไม่
เวลาของเธอหมดแล้ว
ช่วยด้วยเจอคนบ้าแล้วล็อกใจแล้วลิ้นใจแล้วลิ้นใจแล้ว
อย่าเข้ามานะ
ไปเถอะปล่อยมันปล่อยมัน
องค์หญิงไม่ได้ของฉันแล้วองค์หญิง บอกฉันแล้วองค์หญิงไม่ได้ บ้าอยู่คนเดียวกู ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาทไปไหนวะ ไอ้เธอมันคือปีศาจ องค์หญิง องค์หญิงรอก้าวของฉันก่อนองค์หญิง องค์หญิง
ช่วยด้วย